ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหวังว่ามื้อนี้พี่น้องก็สิอยู่ให้กำลังใจจนหอดสอดแจ้งนะครับความสุขเป็นของท่านผลงานเป็น คอยว่าอยู่พี่น้องหัวอย่าง
หวัดดีค่ะ
ไม่หยังอีก
หวัดดีทั้งสองท่านเด้อค่ะ
ผู้ใดอ่ะ
หอระฆังกับกกโพนี่เด้ จังไหนหูว่าพี่น้องสิมาเบิ่งหมอลำตั้งแต่มาเกิดขวางทางเพิ่นแท้สิเด้
เออเว่าไปทั่วเด้อเพิ่นอยู่นี่ตะได
เอาเพิ่นอยู่แต่เก่าบ่
ขออนุญาตเพิ่นแล้วบอกเล่า90เพิ่นแล้วครอบแล้วเล่าแล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้วว่าลูกหลานทำการแสดงมื้อนี้ให้พี่น้องมาหลาย
หนูก็ขออนุญาตเด้อ
ๆขออนุญาตเฮ็ดหยัง
เอาขออนุญาตมาแสดงให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้
มาแสดงให้พี่น้องเบิ่ง
เอาหมอลำคือกันได้อค่ะนี่
ใส่หมอลำ
ผู้ทางหลังคือหมอลำบ่
โอ้ย
สิพามันมาสมัคร
สมัครใส่
อยู่กับสาวหน่อยละเพิ่นโชว์
โทษต่อครับ
เฮ้อ
สิมาสมัครสาวน้อยลำเพลินโชว์
พาลูกมาสมัคร
สาวน้อยลำเพลินโชว์ขันเสียงดีได้เปิดจังหลับเสียงดีหน้าตาดีหุ่นเง่าเข้าดีสูงอาดลาดจังเอาคันโอ้ยจังเสียเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอาหารอยู่นี่ผู้ใดสิไปรับลูกเจ้า
เอานักร้องเจ้ามันลืนลูกข่อยจะค้นอยู่ติเดี๋ยวนี้
ป้าโธ่ บ่เห็นติบ่เห็นติเขาลองจบไปบางหันเนี่ย
ผู้ใดล่ะ
เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือกับน้องเน่เน่บางหันเนี่ย
อันแม่รอนแม่รอนมาหนึ่งหันนี่
เออ
ป้าจังไหนมาหานักร้องเด็กคู่กันคักแน่แท้
หานักร้องได้คู่กันหมายถึงเสียงดีคือกัน
เตี้ยคือกันเลยไหม
เบิ่งเอ้ย
ขอดอ้อมป้อมอยู่กูละเบิ่งยากเบิ่งยาก
เขาเฮ็ดจังไดบางหันเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดจังไหนล่ะ
เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย
เอาเฮ็ดให้กูในสู
กูลืมข้าวว่าอีบอยมันเดาบ่เป็น
ลูกอยากมาเป็นหมอลำ
มาเป็นหมอลำ
แต่ว่าแม่นี่ว่าเป็นหมอลำเด้
แม่เป็นหยังสัตว์
จะว่าข่อยเป็นไผเนี่ย
ข่อยเบิ่งจากลักษณะแล้วเนาะ
ผู้ใดคะ
ผีบ้า ข่อยสิบอกเด้อหลวงบอกน้ำตังโดนดีหนีจากหนีลงไปตารางไปนั่งบนตารางขั้นเป็นบ้าไปพาลูกหนีเดี๋ยวนี้หนีหนีหนี หนีได้บ่หนีกูโดดเตะสองขาคือไกลเด้อ
ไอ้อันนี้จะเนี่ยมาสู่คนมาเบื้องหน้าเบื้องหลังแท้
ว้าวซุกสิได้เบิ่งยังยากซุกก็ต้องเหลียวเบิ่งเลยต้องขวาง
ผีบ้าจะใส่ให้เบ้าไหม
ผีบ้าคักๆละสามตัวเนี่ย
ถอนข้าเมาเดี๋ยวนี้
ผีบ้า
โอ้ยจะเนี่ยมากล่าวว่าผีบ้าเต็มปากเต็มคำแท้
โอ้มันสิไปอายไป
อ้างแต่ว่างานพี่กับสิว่าผีบ้าเขามาได้สิตี
ผีบ้าล่ะ
บ่แม่นผีบ้าเด้ค่ะ
มันเป็นผีบ้าสิเป็นไผจังเสีย
เจ้าภาพค่ะ
นะ
แม่จ้างหมอลำมาลูกอยากเป็นหมอลำก็เลยสิพามาสมัครพร้อมเลย
จ้างหมอลำมาใส่
จ้างหมอลำมาลงอุดรธานีบ้านผือนี่แล้ว
บ้านผักบุ้งน่ะ
เออ
เอาบุญมหาชาติเพื่อนเด้คณะกรรมการได้เป็นผู้จ้าง
เฮ้อ
คณะกรรมการได้จ้าง
พี่ไม่เจ้าภาพแม่
เจ้าเนี่ยเจ้าภาพ
คันว่าใจสปอร์ตจังเดสิมาจ้างหมอลำหรือคนเบิงฟรีมากไง
เอาข่อยก็มาอยู่
ไปอย่าง
งานนี่งานเจ้า
งานข่อย
โอ้ยแม่ครับสวัสดีครับแม่ โอ้ยแม่กับผู้งามเนาะหน้าตาดีดีแต่งตัวบักดีเลยมาเปิดงานดิครับเปิดไปละเด้บางหัน
เฮ็ด เอาเฮ็ดหยังเนี่ย
วายแม่ละครับ
วัดดีไผ่
สวัสดีแม่แล้วเนาะ
วัดดีคอย
ครับ
เอาว่าหันมึงดาผู้ใดสนะ
บ่ได้ด่าไผได้ล่ะ
โอ้ย
แม่
จะเกิดมาข้อมูลศึกษาแท้
อันคือจังสี่ดอกผมก็อยากถามอยู่งานแม่อีหลีติ
งานแม่เบิด
โอ้ยผมดีใจน้ำคนเป็นอย่างจังมาหลายครับแน่แต่งานแม่แหม่
เอาบ่หลายจังไดงานฟรี พี่น้องบ้านผักบุ้งมาเบิดบ้าน ระวังเด้อพี่น้องบ้านผักบุ้ง ระวังเต่าสองตัวนี่เด้อ มาจากบ้านผักบุ้งบ่ค่ะ
เป็นอย่าง
บ้านกุ้งนางบ่มา
จะได้ยังวางสั่น
เอาผักบุ้งกับกุ้งนาง
อีบ่าโทรทัศน์เอ้ย
บ่เคยเบิ่งตีหนังเห็นไหม
แม่ครับ อันใจเบิ่งพี่น้องหลายอีดีเด้บ่แม่นว่าบอกเอาดิ
หลาย
สถานที่บ่ได้แคบเลยเด้นี่กว้างเติบเด้ แต่ว่าธรรมดาล่ะครับคันวัดว่า วัดใหญ่วัด บารมีหลายแน่เพิ่นก็สิมีโบสถ์มีหยังธรรมดาเนาะสิ่งปลูกสร้างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
คันแม่นบ่มีโบสถ์นี่ก็จะพี่รักพี่น้องได้หลายอยู่เด้
ค่าโบสถ์ว่าติ
มันค่าโบสถ์ซื่อๆมันจะได้ซ้ำนี่
เอาหลวงพ่อไปเสกก็บอกว่าเกตโบสถ์ไปไว้ทั้งหลังซะก่อน ให้พี่น้องเขาเบิ่งหมอลำเสร็จแล้วจะเอารถเทศโยกมาไว้หม่องเก่าเถอะนะ มันจะเห็นเบิ่งเห็นคู่กันเบิด
ขี้กากินปากมันบ่ได้ง่ายได้ง่ายปัญญาให้เราโทษได้เดี๋ยวนี้
นี่
ห่วยอย่าว่าสั้นว่าซี่เถาะเจ้าภาพอีหลี
ได้สาวน้อยลำเพลินโชว์มาลงบ้านผักบุ้งนี่ล่ะ
กำลังสิขอบคุณนี่ล่ะขอบคุณหลายๆที่มักที่ติดตามชื่นชอบสาวน้อยลำเพลินโชว์จังได้เอาลูกมามันบ่แม่
เอาเหตุผลที่ได้สาวน้อยลำเพลินโชว์บ่เป็นมามักเด้
เอาบ่มักคิดจังไหนจังเอามาสั่น
ปฐมเพิ่นบ่วาง
ฮะ อีหลีเว้าไม่ให้โอกาสเว้าไม่
แต่ว่าเจ้าภาพว่าหันเจ้าหน้าที่มาเปิดงานว่าหัน จักเด่นดีบ่ดีเด้
เป็นหยัง
เพราะท่านได้เบิ่งผลงานอยู่เพิ่นว่าสิจ้างต่อละปีหน้า
ผมได้ยินเพิ่นเว้าแล้วได้ยินเพิ่นเว้าแล้ว
เฮ้อ
เพิ่นว่าสิจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ต่อ
บ่เพิ่นว่าสิจ้างระเบียบพุ่นเนอะ
เมื่อบ้านเมื่อก่อนเด้อยู่บ้านใกล้ๆกันบ้านกลางใหญ่ในระเบียบ
ระเบียบเบิ้งไปแล้วบ่
แม่นเพิ่นเบิ่งไปแล้ว
<laughs> จะใส่เอาเสียงอีสานเนาะ
ใส่ผู้ใดได้ไปแน่ระเบียบบ้านกลางใหญ่วันที่19ยกมือขึ้นพูดน่ะ
ฟรีบ่บ้านกลางไง
ฟรีบ่ ฟรีคือกันทั้งนี้เพิ่นบ่เก็บเงินดอกเพิ่นให้เบิ่งฟรีทั้งนี้เพิ่นใจดี
โอ้ บ่แปลกใจไกลปานใดก็แล่นไปสะพ้องงานฟรีเนาะ มื้อนี้ก็มาตั้งหน้าตั้งตาปูสาขาแต่เว้น
เออ
โอ้ยบ่ได้แท้งานฟรีค่ะ
อย่าไปว่าเพิ่นว่าเจ้าของนี่แม่
เป็นอย่างล่ะคะ
ไปร่ำไปรวยมาแตะใสคือมีเงินจ้างหมอร่ำคณะใหญ่แถมแม่
โอ้เหตุผลที่ร่ำที่รวย
ครับบอกเคล็ดลับผมในเฮ็ดอย่างขายของดีบอกขายของ
เอาเวียกบ่ได้งานการบ่ได้สร้างค่ะ
ออนไลน์
เอาผัวฝรั่ง รวย
ปั๊บ เอาผัวฝรั่งนี่รวยเลยติ
รวยทั้งรัฐเนี่ยอีแม่น่ะห่านพาเห็ดเนี่ย
เอาสังเกตจังไดจังสิฮู้ว่าเพิ่นเอาผัวฝรั่ง
ฮะ
ซุมเมียฝรั่งเป็นจังได
ซุมเมียฝรั่งหน้าแหล่ๆตีนกาหลายๆ
เอาเดี๋ยวทางนั้นคือห้อง
เอาเด็กผัวฝรั่งเนี่ยหันมาเอ็นนางแบบเลย
โอ้ยได้ผัวฝรั่งก็เลยจ้างหมอลำ
เออ
ได้ลูกได้เต้าน้ำเพิ่นบ่
ถามหาไปก่อน
ลูกเต้ากับฝรั่งได้น้ำกันบ่
เอายืนโคโมมาอยู่นี่ดิ
ฮะ
ตาแตกว่ามื่นบ่
ผู้ใดก่อ
ลูกสาวกับผัวฝรั่ง
ลูกกับฝรั่ง มึงประเทศใดเนาะคือเป็นกีกวีกจังสีเนาะบัดนี้ อย่ามาลูกฝรั่งถอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมาลูกตนฝรั่งแต่
สงสัยมองใดล่ะ
กูน่ะเบิ่งมันยืนบัดนี้ ยืนก็ยืนซื่อๆแน่
เป็นอย่าง
หำมึงแปด ลา เอาอีนี่คือแต่งตัวคือจังดาราแต่เคยเห็นอยู่ใส่ปะ
คือว่า
คือเจมิงสองพันลมไหม
บ่แม่นเจมิ่งสอมพันลม
เจมิงแต่งตัวสิ
อันนี้เจมุ่งสอมพันลิง
โอ้ย โม่ถึงแล้ว
คล้ายๆกัน
ใครมันบอกเป็นบ่เนี่ย
เอามันมีปากอยู่ไม่เห็นติเนี่ย
แม่นบ่
ถามได้ค่ะ
ถามได้
โอ้สวยจังคนอะไรนี่
คนไทยจ้า เออว่ะบอกได้อีหลีอ่ะ
โอ้อีนี่อยู่บ้านพักตบ
บ้านพักตบอยู่แถวไหน อยู่แถวไหน
นี่รอๆบ้านพักบุ้งนี่แหละ โอ้แต่งหน้าสวยนะวันนี้สวยจังใช้อะไรแต่งหน้าวะ
ใส่มือจ้า
โอ้สุดยอดว่าลูกคอย
สุดยอดสุดยอด หนูกระเป๋าทำไมไม่สะพายดีๆลูกเอามาปิดอะไรตรงเนี้ยปิดทำไมปิดอะไร
ปิดหีค่ะ หีบ้านแมงอยู่สูงถึงอีปอบ ขี้โพตัวหันน่ะ
ถอยไป เจ้าลูกไส้ให้ลูกสาวกูระเบิงยากให้ หน้าตาจนจะไปจะกล้าบาลูกว่า
ไม่หยังล่ะ
ปาดบ่พอสามมือมึงมาปงขนกระดอดแต่สวย
อย่าดูถูกมันเด้อ
ไม่หยัง
กูถือเลข50กับยอดนี้น้ำอีนี่เด้อ
อีนี่ก็ลูกสาวเจ้าตี
ลูกสาวค่ะ
ให้ถามจะค้ำแน่
ถามมาที่ไหน
มันกับประตูโค้งผู้ใดเกิดก้อนกัน ทางเขาวัดไหม
เจ้าก็ว่าบาปก็เนาะ
บ่ว่าบาปเนี่ยมันคือเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
อันนี้คือประตูโขงบ่
เออ
โอ้ยจะเดี๋ยวมาเกิดเนี่ยเขาว่าเขาจะรู้
ลา ลาเอามันคือบ่บอกน้องข่อย
ว่าน้ำเพิ่นแน่
ลูกฝรั่งติ
ยิงหลายห่า
เออลา ตัวซื้อหยัง
แบ๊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  ภาษาฝรั่ง
แม่นบ่เนาะภาษาฝรั่งอีหลีนี่
เอาเจ้าบ่เอ้ยเจ้าบ่เคยได้ผัวฝรั่งก็ข่อยเจ้าบ่สิฮู้จักเนาะ
ที่สิแม่นบ่
อืม
ภาษาฝรั่งอีหลี
จ้า
ขอถามไหม What's your name? บ่ฮู้เรื่องดอก แปลให้ฟังเนี่ย
ให้เคยแปล
เออ
เอาสิซะ
เอาไหน
ให้พี่น้องบ้านผือเข้าไปเบิ่งหม้อเอาซะ
โอ้ยอย่าแปลมาเบิ่งหม้อถอแต่เบิ่งหน้าลูกเจ้าก็ร้อนพอแห้งแล้ว แปลให้เจ้าแปล
แปลว่า
เบ้าอีกละเอา คือย่านแต่บัดนี้
บ่ชัดนะ
เอาไหม
บ่ชัด
มึงเป็นหยังล่ะ
กูสิแปลวางไหนเนาะ
เอาดีๆเด้อมาหาตัวเพิ่นเด้อ
ขอชัดๆว่าหันนี่มองลูกสะเม็นว่าหันกูมาแห้ง
อ๋อแห่งฟังกูแห่งหลอน
กูรวบรวมแล้ว
มันวางไหน
ที่แรกเนี่ยมันฝากเตือนไปยังพี่ๆกระเทย
เออเป็นหยัง
มันบอกว่าพี่ๆกระเทยทางบ้านผือขา
เป็นหยัง
ขันเมามาแล้วอย่าพากันแก่พวกผู้ชายเขาขังสังกะสีนางสิ
บ่วางสั้นตินาง
อีปอบมึงกูไม่ได้วางสั้น
ก็คือเว้าได้อยู่คือบ่เว้าดี
บ้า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 
ๆ
มันหลงสนที่ไหนกู
มันตะบันกลางไงติน้องมึงไปไป กูน่ะเบิ่ง้กูน่ะเอา
โอ ย
เอา กูได้ยิ้มยิ้มนู้นน่ะยิ้มยิ้ม
เออ
พี่น้องเอ้ยมันบ่ทันไปใส่ดอก
เป็นอย่างล่ะ
มันสิมาอีกอยู่00
สังเกตจากมองไหน00
มาท้องมันนั่นเด้ผู้น่ะผู้จักฮอดนั่ง ลูกอีหลีตี
ลูกค่ะ
ใส่พอมันอยากเห็นหน้าพอ
เอาพ่อกันยังว่าเด็กผัวฝรั่ง
กันนั่นละฝรั่งอยู่ใส่
อันนี้ลูกก็ผัว
ฝรั่งแหม่อยู่ใส่
ฝรั่ง
เออ
โอ้ยถามหาจากนี่ไปหอดมาอื่นเศร้าจะกับว่าเห็นดอกป่าพอแห้งแล้วค่ะ
เอา ป่าจังไดเดี๋ยวนี้คือป่าไว้แท้
อยู่น้ำกัน10-20 ปีบ่เคยทะเลาะวิวาทกันจักเทีย
นั่นแล้วละป่าเฮ็ดหยัง
เอา อยู่น้ำกันไปอยู่กันอยู่น้ำกันมาได้ลูกคือจังสองอีนี่กูป่าเลย
วาย บ่อยู่นี่เจ้าโทษลูกโทษผัวติ
ป่าย้อนลูก
มันบ่ได้เกี่ยวกับลูกกับผัวก็สิบอก
เกี่ยวกับไผสนะ
เกี่ยวกับเจ้านั่นแหล้ว เดี๋ยวเบิ่งหน้าว่าแต่มันกุจีขี่ ใส่ระบาดนี่อัน ก็เลยอยู่กับลูกสามคนนี่บ่เลี้ยงลูกผู้เดียวติเจ้าโอ้ยแต่อีโตนเนาะเป็นแม่หมายเนาะเจ้าเนาะผัวตายผัวป๋าเป็นแม่ห้างเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยดูถูกเนาะ
จ้า เอา
เอาผัวใหม่แล้วค่ะ
เนี่ย เอาไหมป๋าปุ๊บเอาปั๊บ
ป๋าฝรั่งปุ๊บเอาผัวทางบ้านผือเขานี่แหละ
ป๋ามือนี่เอามือนี่ พี่น้องบ้านผือเฮ็ดดูบ่แนวเนี่ย
คนผู้ดีตางามปานนี้จังเดี๋ยวมาสิกล้าปล่อยหีเหงาขามขึ้นปานนั้นเนาะ
นั่น ได้ไผบัดนี้
ได้ให้ตำรวจแถวบ้านผือนี่ล่ะ
ป้าโตเพิ่นเป็นตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
แม่นแล้ว
มาคุมงานน้ำหมู่บ่งานพระบุญพระเวทบุญใหญ่เด้
โอ้ยจ้างโคตรแม่มันกับบ่มาน้ำเขา
เนี่ย เป็นหยังคือบ่มา
เอาเด็กตื่นเที่ยงคืนปานนี้บ่มันมานอนพอแห้งเหรอตี
นอนเฮ็ดหยังเป็นการเป็นงานหมู่เพิ่นมาเบิ่งก็ต้องมาเบิ่งการเบิ่งงาน
บ่นอนตั้งแต่มันเจ็บแห้ง
เก็บแห้งไปใส่
มืออื่นมันมามันสิไปตั้งด่านก็เศร้าๆพุ่นน่ะ หน้าที่หลักมันต้องหัน
ตั้งเพิ่นก็บ่จับดอกคันมีใบขับขี่เพิ่นบ่จับเชื่อข่อยโลด
โอ้ยอย่าว่าให้กูปวดแขวไรเถอะ
เอา เป็นหยัง
มีใบขับขี่แล้วว่าจับ
เออ
มันจับความเร็วกูคือเก่า มันสิเอาให้ได้กะละ500 500เนี่ย
ตำรวจบ้านผือนี่บอก
เฮ้อ
ตำรวจบ้านผือนี่บอก
ผัวกูผู้นี้แหละ
เอากระซังเราถอบ่มากระซังเรามันเป็นหน้าที่ของเราเจ้าเบิ่งได้อยู่ดอกเบิ่งการเบิ่งงานเบิ่งผู้เดียว
เนาะ เบิ่งเอาเองล่ะเนาะ
พี่น้องมาหลายได้มื้อนี้ ได้ยินครับเพิ่นกำลังสิเริ่มทยอยกันมาบุญพระเวท
สิให้หลวงพ่อเบิ่งซอย
หลวงพ่อบ่
เจ้าอาวาส
เออ